สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งมากๆชนิดหนึ่ง ก็คือนกเงือกค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หลายคนอาจจะรู้จักว่าเป็นนกสวยงาม ปากใหญ่ๆ หงส์เด่นๆ แต่จริงๆ แล้วเบื้องหลังความสวยงามเนี่ยเขามีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ทั้งต่อระบบนิเวศ แล้วก็มีเรื่องราวที่แบบน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลย
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งเรื่องลักษณะเฉพาะตัวของเขาพฤติกรรมที่แบบโดดเด่นมากๆ แล้วก็บทบาทสำคัญในธรรมชาตินะครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันจริง ๆ ว่าอะไรที่ทำให้นกเงือกเนี่ย พิเศษกว่านกอื่นๆ แล้วทำไมคนถึงบอกว่าเนี่ยเป็นเหมือนสัญญาณบอกว่าป่าตรงนั้นสมบูรณ์หรือเปล่า แล้วก็เอ๊ะ มันสำคัญกับระบบนิเวศยังไงบ้างที่เราอาจจะยังไม่รู้หรือคาดไม่ถึงอะค่ะ
ครับผมถ้าให้เริ่มจากจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือเริ่มประวัติศาสตร์ของนกเงือกครับ คือมีการศึกษาแล้วเชื่อกันว่าพวกมันเนี่ยอยู่บนโลกนี้มานานมากๆแล้วนะครับ
นานนี้คือแค่ไหนคะ
อาจจะย้อนไปได้ถึงแบบ 45 ล้านปีก่อนเลยทีเดียวครับ
โห 45 ล้านปี นี่คือเก่าแก่มากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นบรรพบุรุษนกยุคปัจจุบันได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ เก่าแก่มาก
แล้วนอกจากประวัติยาวนานขนาดนั้น ลักษณะภายนอกนี่ก็เด่นจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะตรงส่วนหัว ปากอะไรพวกนี้
ถูกต้องครับ นกเงือกเนี่ยเขาจัดอยู่ในวง Bucerotidae นะครับ เป็นนกป่าขนาดใหญ่ จุดเด่นที่สุดเลยก็คือจะงอยปากที่หนาแล้วก็ใหญ่มาก แล้วส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนที่เรียกว่าโหนหรือ casque อยู่ด้านบน ซึ่งอันนี้แหละเป็นเอกลักษณ์สำคัญเลย
ไอ้เจ้าโหงเนี่ยมันไม่ใช่กระดูกตันๆ ใช่ไหมคะ เหมือนเคยได้ยินว่าข้างในมันกลวงๆหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ ส่วนใหญ่ข้างในหงส์เนี่ยจะเป็นโพรง แล้วก็มีเนื้อเยื่อลักษณะคล้ายๆ ฟองน้ำอยู่ข้างในครับ
อ้อ
ซึ่งโครงสร้างแบบนี้หน้าที่จริง ๆ ของมันก็ยังศึกษากันอยู่นะครับ บางก็ว่าอาจจะช่วยเรื่องเสียงร้อง หรือบางทีก็เกี่ยวกับพฤติกรรมทางสังคม การเกี่ยวพาราสีอะไรแบบนั้น
แต่ที่แน่ๆ คือมันทำให้ดูเด่น สง่างาม แล้วก็แตกต่างจากนกอื่นจริง ๆ นะคะ
ครับผม แล้วนอกจากปากกับโหกแล้ว ลักษณะทั่วๆ ไปอื่นๆ ก็เช่นลำตัวส่วนใหญ่มักจะมีสีขาวสลับดำ หางยาว ปีกก็กว้างใหญ่
ทำให้บินแข็งแรง แต่สังเกตไหมคะว่าเวลาเขาบินมันจะดูเหมือนบินช้าๆหน่อยโบกปีกเป็นจังหวะไม่ได้กระพือเร็วๆเหมือนนกเล็ก
ครับ การบินแบบนั้นก็อาจจะสอดคล้องกับขนาดตัวแล้วก็แหล่งอาศัยของมันด้วย ส่วนเรื่องอาหารนี้สำคัญเลย นกเงือกเนี่ยกินผลไม้หลากหลายชนิดมากๆ เป็นอาหารหลักเลยครับ
ๆ อืม
ซึ่งจุดนี้ล่ะครับ ที่เชื่อมโยงกับบทบาทในระบบนิเวศของมันโดยตรงเลย แต่ก็ไม่ได้กินแค่ผลไม้อย่างเดียวนะครับ ก็มีเสริมโปรตีนจากสัตว์เล็ก ๆ บ้าง เช่น พวกสัตว์เลื้อยคลาน หรือแมลงต่างๆ
อ๋อค่ะค่ะ ความเด่นของปากกับหกนี่เองที่ทำให้สมัยก่อนบางวัฒนธรรมหรือบางชนเผ่าเขาเอาไปทำเป็นเครื่องประดับหรือใช้เป็นสัญลักษณ์ด้วยใช่ไหมคะ
มีบันทึกไว้แบบนั้นครับ แสดงว่านกเงือกนี่ก็มีความผูกพันหรือมีความสำคัญกับมนุษย์ในบางพื้นที่มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเหมือนกัน
ค่ะ เอาละค่ะ จากลักษณะภายนอกที่เด่นๆแล้วมาถึงเรื่องพฤติกรรมที่ส่วนตัวคิดว่าน่าทึ่งมากๆเลยคือการทำรัง ที่ได้ยินมาว่าไม่เหมือนนกชนิดอื่นเลย มันพิเศษยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้เป็นอะไรที่แบบ สะท้อนการปรับตัวแล้วก็ความผูกพันในคู่ของมันได้ชัดเจนมากครับ คือเริ่มจากพอถึงฤดูผสมพันธุ์ใช่ไหมครับ นกเงือกตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเขาจะช่วยกันหาโพรงไม้ตามธรรมชาติ
โพรงตามต้นไม้ใหญ่
ใช่ครับ ต้องเป็นต้นไม้ใหญ่ ๆ เลย ส่วนใหญ่ก็เป็นต้นไม้เก่าแก่ในป่าลึกๆหน่อย ที่ค่อนข้างลับตาคนปลอดภัยนะครับ
ๆ การที่ต้องเลือกโพรงบนต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็เป็นอีกอย่างที่ทำให้มันโยงกับความสมบูรณ์ของป่าด้วยหรือเปล่าคะเพราะถ้าป่าไม่มีต้นไม้ใหญ่พอมันก็ทำรังไม่ได้
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือความเชื่อมโยงแรกเลย เพราะถ้าไม่มีต้นไม้ใหญ่ก็ไม่มีโพรงที่เหมาะสม
ค่ะ แล้วพอได้โพรงแล้วยังไงต่อคะ
พอได้โพรงที่ถูกใจแล้วนะครับ ตัวเมียก็จะเข้าไปข้างในก่อน ไปทำความสะอาดตกแต่งนิดหน่อย จากนั้นก็จะเริ่มกระบวนการที่พิเศษสุดๆเลยครับ คือการปิดปากโพรง
ปิดปากโพรง ปิดด้วยอะไรอะคะ แล้วปิดทำไมอะคะ
ตัวเมียจะใช้วัสดุต่างๆ ที่หาได้รอบๆนั้นนะครับ เช่นดินเหนียวบ้าง เศษไม้บ้าง หรือเปลือกไม้ ผลไม้ที่กินเหลือ หรือแม้กระทั่งมูลของมันเอง
โห ใช้มูลตัวเองด้วยเหรอคะ
ครับ เอามาผสมผสมกันแล้วก็ค่อยๆ โบกปิดปากโพรงจากด้านใน เหลือไว้แค่ช่องแคบๆ เล็ก ๆ ช่องเดียว พอให้ตัวผู้เนี่ยส่งอาหารเข้ามาได้เท่านั้นเอง
ฟังดูเหมือนขังตัวเองเลยนะคะ ทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรอะคะเนี่ย
หลักๆ เลยคือเพื่อความปลอดภัยครับ การปิดปากโพรงแบบนี้มันช่วยป้องกันอันตรายจากสัตว์ผู้ล่าต่างๆ ได้ดีมาก
อ๋อ พวกงู พวกตัวอื่นที่จะมาทำร้ายแม่นกกับไข่
ใช่ครับ หรือลูกนกที่ยังเล็กมากๆที่อยู่ในนั้น ตัวเมียก็จะอยู่ในโพรงนั้นตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มฟักไข่ไปจนถึงเลี้ยงลูกอ่อน ซึ่งอาจจะนานหลายเดือนเลยทีเดียว
เป็นการเสียสละที่ ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ แล้วแบบนี้ภาระทั้งหมดก็ตกไปอยู่ที่ตัวผู้ที่อยู่ข้างนอกคนเดียวเลยสิค่ะ
ใช่เลยครับ ช่วงนี้ตัวผู้มีบทบาทสำคัญมากๆมากคือต้องทำหน้าที่หาอาหารอย่างเดียวเลย ไม่หยุดหย่อน ทั้งผลไม้ทั้งสัตว์เล็ก ๆ ที่หาได้ เพื่อจะเอามาป้อนให้ตัวเมียแล้วก็ลูกนกผ่านช่องเล็ก ๆ นั้น
อืม
ถือเป็นช่วงที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพัน ความรับผิดชอบของนกคู่ผัวเมียได้ดีมากๆเลยครับ ถ้าตัวผู้เป็นอะไรไปนี่คือจดเลยนะ
น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ แล้วเมื่อไหร่คะที่ครอบครัวนี้เขาจะได้ออกมาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตา
ก็เมื่อลูกนกเติบโตแข็งแรงพอสมควรแล้วครับ พอที่จะเผชิญโลกภายนอกได้แล้ว แม่นกก็จะใช้จะงอยปากที่แข็งแรงของมันนี่แหละ ค่อยๆ จะเทาะผากโพรงที่ปิดไว้ออกมาจากด้านใน
อ๋อ เจาะจากข้างในออกมา
ครับ แล้วก็จะนำลูกๆบินออกจากรังด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดวงจรการทำรังที่แบบมหัศจรรย์จริง ๆ ครับ
ฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้เลยค่ะว่า พฤติกรรมนี้แม้จะน่าทึ่งมากๆ แต่ก็แฝงไปด้วยความเปราะบางเหมือนกันนะคะ เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวผู้ข้างนอก หรือถ้าหาโพรงหมอๆไม่ได้ตั้งแต่แรก ครอบครัวนกเงือกก็คงอยู่รอดลำบาก
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ ความต้องการโพรงบนต้นไม้ใหญ่ แล้วก็การที่ต้องพึ่งพาคู่ของมันมาก ๆ ในช่วงทำรังเนี่ยทำให้พวกมันอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพป่าอย่างยิ่งเลยครับ
อืม
ซึ่งก็นำเราไปสู่บทบาทสำคัญอีกอย่างหนึ่งของมันที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ คือ การเป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของป่า
ค่ะ ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ ทำไมการมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของนกเงือก ถึงบอกได้ว่า ป่านั้นสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์
ก็เพราะปัจจัยที่นกเงือกต้องการในการดำรงชีวิตนั่นแหละครับ อย่างที่เราคุยกันไปคือ มันต้องการต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะ เพื่อจะทำรังได้
ใช่ค่ะ ต้องใหญ่พอให้มีโพรง
ครับ แล้วก็ต้องการพื้นที่ป่าที่กว้างขวางมากๆ ในการหาอาหาร เพราะมันเป็นนกตัวใหญ่บินได้ไกล แล้วก็ต้องการความหลากหลายของอาหารด้วย ทั้งผลไม้ ทั้งสัตว์เล็ก ๆ ตลอดทั้งปี
อืม
ปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมันจะพบได้ก็ต่อเมื่อป่าผืนนั้นมีความอุดมสมบูรณ์จริง ๆ มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงจริง ๆ ครับ
โอ้ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าป่าเริ่มเสื่อมโทรม ต้นไม้ใหญ่โดนตัด พื้นที่หากินลดลง หรือความหลากหลายของอาหารน้อยลง นกเงือกก็จะอยู่ไม่ได้
ใช่ครับ การหายไปของมันหรือจำนวนที่ลดลงเนี่ย ก็เลยเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยว่า เฮ้ย ระบบนิเวศตรงนั้นกำลังมีปัญหาแล้วนะ
ชัดเจนเลยค่ะ เหมือนเป็นตัวแทนของป่าที่ยังสุขภาพดีอยู่
ตรงประเด็นเลยครับ แล้วนอกจากการเป็นตัวชี้วัดแล้วเนี่ย มันยังมีบทบาทโดยตรงในการช่วยดูแลรักษาป่าด้วยนะครับ ผ่านการเป็นนักกระจายเมล็ดพันธุ์ชั้นยอด
อันนี้ก็น่าสนใจเพราะเมื่อกี้บอกว่าอาหารหลักของเขาคือผลไม้
ใช่ครับ แล้วมันไม่ได้กินผลไม้แค่ไม่กี่ชนิดนะครับ มีข้อมูลว่านกเงือกบางชนิดเนี่ย กินผลไม้ได้แบบเป็นร้อยร้อยชนิดเลยตลอดทั้งปี
โห เยอะมาก
ครับ พอมันกินผลไม้เข้าไปใช่ไหมครับ เมล็ดส่วนใหญ่ก็จะผ่านระบบย่อยอาหารออกมาพร้อมกับมูลของมัน แล้วด้วยพฤติกรรมที่มันบินหากินได้ไกลมาก มันก็จะนำพาเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น ไปตกยังพื้นที่ต่างๆ ทั่วผืนป่าเลย
โอ้โห เหมือนเป็นคนสวนเคลื่อนที่เลยนะคะเนี่ย ช่วยปลูกต้นไม้ให้ป่าโดยไม่รู้ตัวเลย
ฮ่าฮะเป็นคำเปรียบเทียบที่ดีครับ บทบาทนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ต่อการฟื้นตัวของป่า ช่วยเพิ่มความหลากหลายของพันไม้ แล้วก็ช่วยให้เกิดต้นไม้ใหม่ๆ ในพื้นที่ที่อาจจะเคยโล่งเตียนหรือถูกรบกวนไป
ค่ะ การมีอยู่ของนกเงือกจึงไม่ใช่แค่ สวยงาม หรือเป็นแค่ดัชนีชี้วัด แต่คือกลไกสำคัญมาก ๆ ที่ช่วยค้ำจุนความหลากหลาย แล้วก็ความยั่งยืนของระบบนิเวศป่าไม้เลยค่ะ
ทั้งเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ แถมยังช่วยดูแลฟื้นฟูป่าโดยตรงอีก น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ลองมาดูในบ้านเราบ้างค่ะ ในประเทศไทยเราเนี่ย เรามีนกเงือกอยู่เยอะไหมคะ แล้วเจอได้ที่ไหนบ้าง
ประเทศไทยเรานี้ถือว่าโชคดีนะคะ ที่ยังมีความหลากหลายของนกเงือกค่อนข้างสูงอยู่ มีการบันทึกไว้นะคะว่าพบถึง 13 ชนิดในประเทศไทย
13 ชนิด ไม่น้อยเลยนะคะ แสดงว่าเราก็ยังมีพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์พอสมควรที่จะเป็นบ้านให้พวกเขาได้
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ แล้วถ้าจะให้ยกตัวอย่างพื้นที่เด่นๆ ที่เป็นแหล่งอาศัยสำคัญของนกเงือกในไทยล่ะคะ
ค่ะ มีที่ไหนแนะนำบ้างคะ ก็มีหลายแห่งครับ แต่ถ้าที่เด่นๆเลย แล้วก็มีการศึกษาวิจัยกันอย่างต่อเนื่อง ก็เช่น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อ๋อ เขาใหญ่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง
ครับ ที่เขาใหญ่เนี่ยพบนกเงือกอยู่ราวๆ4ชนิดนะครับ รวมถึงนกกก หรือบางทีก็เรียกนกกาหัง ซึ่งเป็นนกเงือกขนาดใหญ่มาก แล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์หนึ่งของเขาใหญ่ไปแล้ว
ใช่ใช่เคยเห็นรูปค่ะ ตัวใหญ่จริง
ครับ การที่เรายังพบพวกมันได้ที่นั่น ก็เป็นการยืนยันถึงความสำคัญของผืนป่ามรดกโลก เขาใหญ่ดงพญาเย็นครับ
ๆ แล้วมีที่ไหนอีกไหมคะที่แบบโดดเด่นเรื่องความหลากหลายมากๆเลย
อีกแห่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ คือกลุ่มป่าฮาลาบาลา ทางภาคใต้ครับ
ฮาลาบาลา
ครับ ที่นั่นนี่เขาเปรียบกันว่าเป็นเหมือนเมืองหลวงของนกเงือกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
โห เมืองหลวงเลยเหรอคะ ทำไมฮะ
เพราะว่ามีรายงานการพบถึง 9 ชนิดครับ
9ชนิด
จากทั้งหมด 13 ชนิดที่เจอในไทย
ใช่ค่ะ เกือบครบทุกชนิดที่พบในไทยเลย อยู่ในพื้นที่กลุ่มป่าฮาลาบาลาที่เดียว โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย แสดงว่าป่าฮาลาบาลาเนี้ยต้องมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากๆจริง ๆ นะคะ ถึงรองรับนกเงือกได้มากขนาดนั้น
แน่นอนครับ ที่นั่นมีความหลากหลายของพืชอาหารสูงมาก มีสภาพป่าดิบชื้นที่เหมาะสมอย่างยิ่ง แล้วก็ยังมีนกเงือกชนิดที่สำคัญมากๆ และใกล้สูญพันธุ์อย่างนกเงือกชนหิน อาศัยอยู่ที่นั่นด้วยครับ
นกเงือกชนหิน ตัวที่โหนกตั้นๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนั้นเลย เพราะฉะนั้นการปกป้องรักษาผืนป่าฮาลาบาลาเนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ ต่ออนาคตของนกเงือกหลายชนิดในภูมิภาคนี้
ค่ะ การกระจายตัวแล้วก็จำนวนชนิดที่พบในพื้นที่ต่างๆ แบบนี้ยิ่งตอกย้ำแนวคิดเรื่องการเป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของป่าได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ พื้นที่ไหนป่าดีป่าสมบูรณ์ นกเงือกก็หลากหลายชุกชุม
ใช่ครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เห็นได้ชัดเจนเป็นรูปธรรมมากๆเลย
ค่ะ วันนี้เราได้สำรวจเรื่องราวของนกเงือกกันมาพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์อันยาวนาน ลักษณะทางกายภาพที่แบบโอ้โหโดดเด่นมาก พฤติกรรมการทำรังที่ทั้งพิเศษแล้วก็ เปราะบางในเวลาเดียวกัน ไปจนถึงบทบาทที่สำคัญมากๆในระบบนิเวศ
ครับ ทั้งการเป็นเหมือนตัวแทนสุขภาพของผืนป่า แล้วก็การเป็นผู้ช่วยฟื้นฟูธรรมชาติโดยตรงเลย ผ่านการกระจายเมล็ดพันธุ์ รวมถึงความหลากหลายที่เรายังโชคดีที่พบเห็นได้ในผืนป่าสำคัญสำคัญของประเทศไทย อย่างเขาใหญ่ หรือโดยเฉพาะที่ฮาลาบาลา
ค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้มันช่วยให้เรามองเห็น ภาพความเชื่อมโยงในธรรมชาติได้ชัดเจนขึ้นจริง ๆ นะคะ คือความเป็นอยู่ของนกเงือกมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของนกชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่มันสะท้อนถึงสุขภาพของบ้านที่มันอาศัยอยู่ ก็คือผืนป่านั่นเอง
ถูกต้องครับ สถานะของนกเงือกในพื้นที่หนึ่งๆเนี่ยจึงเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่เลยที่สะท้อนสถานการณ์ของสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นั้นๆ ถ้าพวกมันยังอยู่ได้ดีอย่างแพร่พันธุ์ได้ ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พวกมันลดจำนวนลงหรือหายไปจากพื้นที่ นั่นคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังและชัดเจนมากๆครับ
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้ผู้ฟังเก็บไปคิดกันต่อนะคะ เมื่อเรามองไปที่ความต้องการเฉพาะตัวของนกเงือก ทั้งเรื่องโพรงบนต้นไม้ใหญ่มากๆ ป่าที่ต้องสมบูรณ์กว้างขวาง แล้วก็ความอ่อนไหวมากๆ ในช่วงทำรัง
ครับ ลองจินตนาการถึงโลกในปัจจุบันที่เราก็รู้กันอยู่ว่าผืนป่ามันลดน้อยลงเรื่อยๆ ถูกตัดแบ่งเป็นหย่อมเล็กหย่อมน้อย หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจจะส่งผลต่อฤดูกาลของผลไม้ที่เป็นอาหาร หรือแม้แต่ภัยคุกคามจากการล่า นกเงือกในวันนี้กำลังเผชิญกับความท้าทายอะไรบ้าง
ค่ะ แล้วถ้าหากประชากรนกเงือกลดลงจริง ๆ อย่างที่เรากังวลกัน ผลกระทบที่ตามมามันอาจจะไม่ได้เป็นแค่การสูญเสียนกที่สวยงามน่าทึ่งไปเท่านั้น แต่ระบบนิเวศป่าไม้โดยรวมจะสูญเสียอะไรไปบ้าง การหายไปของพวกมันกำลังส่งสัญญาณบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของผืนป่า และอาจจะรวมถึงอนาคตของเราเองด้วยหรือเปล่า ลองนำคำถามเหล่านี้ไปขบคิดกันดูนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราลงให้ชมสัปดาห์ละ 3 คลิปทุกวันอาทิตย์วันพุธ และก็วันเสาร์ขอขอบคุณ FC ทุกๆ คนที่รับชมขอขอบคุณ FC ฝั่งลาวด้วยนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆสวัสดีครับ